ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาดู การต่อท่อ สองนิ้วนะครับนั่นนะครับ สองนิ้วที่ตรงเท้าตรงโน้นนะครับ เพื่อไปลง ถังดักกลิ่นนะอันนี้คือถังดักกลิ่นนะครับ ตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้ถังดักกลิ่นนะครับ ถังดักกลิ่น อันนี้ตัวนี้คือถังดักไขมันนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันครับ เบื้องต้นแล้วพอเราต่อท่อสี่นิ้วเดินเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้สามทางตัวนี้นะครับ คือสามทางรถสองนิ้ว ต่อเข้าไปในถังดักกลิ่นนะครับ นี่บ่อดักกลิ่น นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังจะมาต่อท่อสองนิ้วออกจากตัวบ้านนะครับนั่นนะครับกำลังต่อเลยนะครับ ให้ใส่สี่สิบห้านะครับหักออกจากตัวบ้านมาก่อน นะครับ
ขึ้นสามเส้นเถอะ